สวัสดีครับพี่น้อง ฝนหยุดแล้ว แต่ว่าเกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นครับ เกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นนะครับผม หลังจากที่นั่งในรถก็คึดฮอดลูกสาว คึดฮอดหน้าลูกสาว แต่ว่า FC โทรมาพี่น้อง ว่าเพิ่นขายบ้านได้ เพิ่นท่องคาถาอุ๋งอิ๋งพี่น้อง โอนมาให้อีก 50,000 แม่น้อยอยู่ไสอ่ะ แม่น้อย แม่น้อย
สวัสดีค่ะ
ข่อยขนลุกบ่ทันเซานี่
อะไรเหรอ
อันนั้น FC อันพ่อจรินจากสมุทรปราการ เพิ่นขายบ้านได้ เพิ่นท่องคาถาอีหล่า
อ้าว
เพิ่นโอนมาให้ 50,000 เข้าบัญชีแล้ว
อีหลีบ่
พ่อจรินสมุทรปราการ ขนลุก ข่อยนั่งในรถบางหนึ่งมันโทรมา
ขอบคุณ
บ้านเพิ่นขายบ่ได้ เพิ่นเลย โอ้ เพิ่นเนี่ย เพิ่นท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง ตอนแลง ลูกสาวโทรมา พ่อขายบ้านได้แล้วพะนะ โอนมาให้ 50,000 โอนมาให้สดๆร้อนๆนี่ เจ้าก็มานี่ เดี๋ยวข่อยโอนบัญชีให้เจ้า เจ้าเฮ็ดมาลัยมื้อแลง พ่อจรินสมุทรปราการ บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่า 50,000 ขนลุกแหม
เฮ้ย
ทีแรกมันโทรมา มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ พ่อกานต์ชัย เพิ่นว่า อีหยังน้อ ผมขายบ้านได้ ผมท่องคาถาลูกสาว ว่าซั่น ข้อยว่า ผมจะโอนมาลัยให้ลูกสาว ผมว่า อัน ขอหมายเลขบัญชีนะ แล้วก็เขาไป อัน โอนกี่พันครับ ผม พ่อจะโอน 50,000 แล้วคนจะ 50,000 แล้วนะ ขนลุกขนพอง ป๊าด ดีใจนำ ดีใจนำ
ขอบคุณพ่อจรินนะจ๊ะเด้อ
ครับ แล้วก็มีอีก ขอบคุณหลายๆ อัน จ้ะ ผู้หนึ่งโอนมาให้อีก 3,000 เพิ่น อัน เดี๋ยวเขาจะบอกรายละเอียด
เออ จ้ะ จ้ะ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อกานต์ชัยหลายๆ จ้ะ ที่มันบอก
50,000 นะ ทำอะไรให้พ่อจรินด้วย พ่อจรินสมุทรปราการ พ่อจริน ป๊าด ขนลุกขนพอง ห่าแดกตา ฟ้าแห้งเหลืองมันมาอยู่ใกล้กู ใส่ทองก็มาอยู่ใกล้กัน
อันนี้ก็อุ๋งอิ๋งได้นี่
เออ
อ้าว 50,000 50,000 หมาน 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 หมาน
ผู้ใด ผู้ใด พอแล้ว
ใส่
เออ เอา พอเอาใส่
เอา เปิดให้เบิ่งแหน่ โอ้ย อวยพรเพิ่นแหน่
อิงเปิดอวยพรเพิ่นแหน่
เอา ข้อยนึกว่าบ่มาแหม
นึกว่าไปเลย
เอา พ่อนึกว่าหนูไม่มา
มา หนูมาซ้อมละครก่อน หนู
พ่อจริน พ่อจริน 50,000 บาท
ขอบพระคุณพ่อจรินจ้า ขอบพระคุณที่โอนมาลัยให้อีหล่าเด้อจ้า อีหล่าขอให้พ่อจรินสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำๆรวยๆเด้อจ้า
บ่เชื่อก็
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ให้มาเท่าใดล่ะ ขอให้ได้หลายไปกว่าที่ให้
บ่เชื่อก็เบิ่งเงินที่เข้ามาโลด มันเข้ามาอีหลีก็แสดง
แล้วก็อีหล่าก็ขอขอบคุณมาลัยพวงใหญ่จากพ่อแม่ FC
พวงใหญ่วันไหนเนี่ย โอ้ย ขนลุก วันนี้เราจะจากกันแล้วนะ 6 วันนะ
โอ้ย พ่อกานต์ชัยบอก เอ้า อย่างนั้นสิ
ก็จากกัน พ่อจะไปทำบุญ ให้คุณยาย
ฮังมดแดงฮังมดแดง
จากกันอีหยัง
จากกันพ่อจะกลับบ้าน พ่อจะไปทำบุญให้คุณยายเซียน
สิไปเงียบด้วยแม่
ทำบุญอยู่แต่บ่ให้บอกเข้ามาจาก
เอากระจากกันมือนี้มืออื่นกับมือเฮือมือก็มาใหม่
มึงติ
พ่อจะไปบ้าน
พ่อจะไปบ้านก่อนนะเออใช่ไหม
ไปบ้านเขาบ่ได้บอกให้ว่า
เฮามาอวยพรพ่อจรินแล้วก็ FC พลังเงียบสุขุสุคน
ลาขอให้พ่อจรินแล้วก็พ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนแล้วก็พ่อแม่ FC อีหลาพ่อแม่ FC ในบ้านฮากีหลาทุกหลังสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆ
ข้อยบ่ฮู้เด้อว่านาง
ให้มาเท่าใดขอให้ไหลไปเทไปหลายกว่าที่ให้หลามาเด้อจ้าเด้อ
จ้าไม่หนูพ่อไม่รู้นะว่าหนูอยู่นี่เมื่อกี้ไม่หน่อยคอยบ่ฮู้ได้ว่าเราอยู่นี่
กูได้ยินเสียงกรีดผม
บ่ได้ยินเสียงกรีด
บ่ได้ยินคอยนึกว่าหมอนอิง เอาโอเค ขอบคุณขอบคุณมากเดี๋ยวจะโอนให้แม่หน่อย
พ่อสิไปใส่
ก็อยู่แถวนี้แหละกำลังได้ถ่ายคลิปฝนกำลังเศร้า
เอียนแล้วค่ะพี่น้อง
เออเอา
แม่หน่อยอยากแง่ไข่มดแดงแล้วล่าสุด
ไปครับไปเบิ่งสถานการณ์อู้ยดีใจดีใจ เดี๋ยวโอนให้นะ เดี๋ยวฮะ
พูนจ้ะ
โกกไปฝุ่น
ไปแล้วคุณเหรอ
เออ
จ้ะ
ไปโรงเรียนเหรอ
เดี๋ยวคอยโอนให้เด้อ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
มา
อุ้ยบอกการใส่จนสั้นพี่น้อง
พี่น้อง สั้นแล้วเนาะ
ลดลงมา
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ ออกไปนี่โรงเรียนออกไปเถอะไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ฝนก็หยุดแล้วนะครับช่วงนี้
เศร้าเลยค่ะพี่น้องเศร้าเลย
จนขนจนสั่นครับ
50,000ที่แรกโพดนับนึกว่านับเลขพีชนึกว่า5,000
บอ ที่แรกพอว่าว่าผมจะโอนมาจากพันเนาะเพิ่นขายบ้านได้เพิ่นว่า
จ้า
เดี๋ยวพ่อจะโอนเข้าบัญชีพ่อการชัยนะ50,000เท่าไหร่นะครับ50,000แล้วโอ้ย
เยอะมาก
ขนลุกขนพอง
เยอะสุดบอกเลย เยอะมาก
เอ้าเมื่อกี้พ่อเปิดประตูไปพ่อไม่รู้ว่าอุ๋งอิงอยู่ในนั้นนะพ่อนึกว่าเข้าไปใส่เสียง
แต่ได้ยินเสียงนางอยู่นางห่วงอยู่นะ
ว่าเหรอ
นางดีใจ
สวัสดีจ้า
อุ้ย
อันนี้ก็ฝนไม่มาแล้วครับแจ้งจางปางแล้ว วันนี้เราจะดูมาลัยพวงใหญ่ แล้วก็มาลัยพวงนี้อีก50,000นะมาลัยพวงนี้อีก50,000นะ
รวมๆของพ่อการใส่เกือบ400,000
4-5 แสนผลแล้ว
อืมสวัสดีป๋าค่ะ
วันนี้ปะไม่น่าเลยเห็นกันอยู่นั่นเดี๋ยวปะเดิน
จะหมอบเนี่ย
เดินระวังหน่อยนะ
กล้องเนี่ย
ฮะ
ตาหมอบไปหลบกล้องยังเห็นผมอีกอ่ะสวัสดีครับอาจารย์ FC ครับ
กางเกงเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่นะเดี๋ยวผมจะซื้อให้ตัวหนึ่งเดี๋ยวผ่าน เดี๋ยวจะซื้อแม็กให้ตัวหนึ่งเอวเท่าไหร่
ไม่ต้อง
เอาจริง ๆ จะ
ผมมีหลายตัว
ไม่จะผมจากใจไง
ไม่ต้อง
น้ำใจไง
ไม่ต้องไม่เป็นไรขอบคุณมากขอบคุณครับรายการ FC ครับผม
ฝากช่องฟาร์มดอยู่ยาวลำเพลิน OFFICIAL ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ช่องนี้จะถ่ายเฉพาะ
ถ่ายเฉพาะใคร
บอสโจแล้วก็
โอ้โห
ซอแบบนั้น
ไม่ให้ถ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวนี้งานมัน
อ่ะขอบคุณทั้งหลาย
โอเคนะอาจารย์
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผม มันหมา
เฮียไม่เอายาง
ฮะเออเออ
เอายางมัด
ยางมัดกางเกงเขาสิทธิ์บอกให้ยางมัดกางเกงหน่อย
สไตล์ผมเป็นแบบนี้
โอ้ย เมื่อกี้นั่งอยู่ เขาโอนเงินให้อุ๋งอิ๋ง 50,000 เขาขายบ้านได้ เออ ขนลุก ที่ว่า ที่แรกเขานึกว่าสิโอนมา 5-6 พัน พอจะโอนเข้าบัญชี 50,000 แต่ขายได้หลายล้านเนาะ อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง ใส่คาถาอุ๋งอิ๋งกันละ ไม่มีฝนแล้วนะครับ ปลอดแจ้งสว่างคาตา เอ้า คืออากาศดีเนาะ
พื้นบ่เปียกมาก กำลังพอดีบ่
เนาะ ไม่สุ่ม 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 เอ้า บ่จะ เวลาย่าง เวลาหยังก็จะฟุบฟับฟุบฟับเลย มันคนลายตา เฮาก็เอาอีกนิดนึงพุ้นน่ะ เอา ขอบคุณทุกใจ เดี๋ยวไปดูเต็นท์ก่อนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน โอ้ อากาศเย็นๆ นอนหนาวๆ เนาะ โอ้ย ขอบคุณพ่อจรินนะครับ ช่วยทำบุญกับยายเซียนอีก 3,000
สาธุ สาธุ
สาธุ ขอบคุณพ่อนะครับ ขอให้พ่อ
รวยๆ ได้อพ่อ
เฮงๆ รวยๆ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาทำบุญด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ
เซียนกับ FC หลายค่ะ
ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม เอา นี่แหละครับพี่น้อง หม่องอยู่มื้อแลง ขอบคุณทุกกำลังใจ โอ้ มองหาปลา เฮ้ย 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 เล่ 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 เล่
แต่รีสอร์ทหน่อย สโนว์หน่อย เรียนงามดีแต่ว่า
ผู้นี้ เปิดไว้แล้ว 500 บาท ผู้นี้นะ
บ่ เปิดไว้แล้ว 500 บาทพะนะมันมา บ้าน VIP เด้ <laughs> เรียนหอเด้นี่ เรียนหอ <laughs> สลอยอยู่ได้พอข่อยพี่น้อง
น้อง เออ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เว้าพื้นคนก่อน สวัสดีครับ